ดู เครื่องปริ้นนะครับ มันมีปัญหาคือ มันขึ้นตัว P นะครับ P02 หรือไม่ก็ E15 นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะยกไปให้ช่างนะครับเราก็ต้องมีการ ทำอะไรสักอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ โดยต้องถอดไฟออกนะครับแล้วก็ถอดสายที่เชื่อมกับ เข้าคอมพิวเตอร์ออกนะครับทั้งสองด้านแล้วก็ยกเครื่องปริ้นออกมานะครับผม อ้าวนี่มาดูครับเครื่องปริ้นนะครับ จะทำยังไงนะครับก็ได้เราจะเอาทำการเขย่านะครับเราก็จะเอากระดาษออกก่อน นะครับเอากระดาษออก เอากระดาษออกเสร็จแล้วเราก็ก่อนที่เราจะเขย่านะครับ เราจะเขย่านะครับเราต้องปิดตัวนี้ก่อนถ้าเป็นแท้งนะครับเนี่ยเราต้องปิดตัวนี้ออกก่อน ตัวแท้งมันนะครับตัวนี้ตัวที่เป็นตัวกรองดึงออกนะครับดึงออกเลย ดึงออกตัวนี้นะครับ แล้วเอาตัวจุกเล็กนี่ครอบลงไปแทน ครอบลงไปแทนนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้ว เราก็จะเอามาเคาะเอามาโยกได้นะครับ ผมมั่นใจว่าน้ำหมึกไม่ไหลออกมานะครับปิดมันแล้วก็จับโยกเลยนะครับ โยกด้านนอกก่อนด้านนี้ก่อนนะครับ ยกขึ้นเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เขย่า เขย่าแล้วครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ด้านหน้า ลงมาเยอะเลยครับ ด้านหน้าก็เขย่าเหมือนกัน ได้นะครับ มาดูผลงาน นะครับมาดูผลงาน เยอะเลยครับเนี่ยแมลงตกมา นี่ครับตกมานี่ เห็นไหมครับต้องเขย่าก่อน เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเราก็เอามา ต่อสายไฟ ต่อสายเข้า เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ลองเปิดดูนะครับมันจะหายไหม จากที่เป็นขึ้น P02 นะครับหายหรือเปล่าถ้าหายก็แสดงว่าปกติใช้ได้ไม่ต้องส่งช่างนะครับผม